วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านครูผู้สอน ชื่อผลงาน การพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลสู่ความสำเร็จด้วยหลัก SMART Goal ผู้พัฒนานวัตกรรม นาย Sathaphorn แก้วธรรม ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนบ้านตาแท่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม กีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาประเภททีมที่มีผู้คนสนใจในระดับต้นๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการแข่งขันตั้งแต่ระดับภายในโรงเรียนไปจนถึงระดับนานาชาติ เช่น ซีเกม เอเชียนเกม และโอลิมปิกเกม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ได้มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาระดับเขตพื้นที่การศึกษาในทุกๆปี โดยการคัดเลือกจากตัวแทนกลุ่มโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนบ้านตาแท่นได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาระดับกลุ่มโรงเรียนมออีแดงในทุกๆปี ซึ่งผลการแข่งขันในปีการศึกษา 2565 และ 2566 ยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ ไม่สามารถเป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียนได้ ในปีการศึกษา 2567 ในฐานะผู้ฝึกสอน ข้าพเจ้าเลยเห็นความสำคัญและอยากพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาให้ประสบความสำเร็จ จึงได้นำหลัก SMART Goal มาใช้ในการบริหารจัดการ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของงาน เพื่อศึกษาการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลสู่ความสำเร็จด้วยหลัก SMART Goal เพื่อพัฒนาทักษะด้านกีฬาวอลเลย์บอลของนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้านตาแท่นให้มีศักยภาพมากขึ้น เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ความมีวินัยให้เกิดขึ้นกับนักกีฬา ขั้นตอนการดำเนินงาน การนำหลัก SMART Goal มาใช้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้านตาแท่น รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชาย และรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีหญิง จำนวน 18 คน เพื่อเตรียมทำการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนมออีแดง ระหว่างวันที่ 17-19 ธันวาคม 2567 ซึ่งดำเนินการตามหลัก SMART Goal ดังนี้ S Specific คือการตั้งเป้าหมายอย่างเจาะจงชัดเจน ต้องการชัยชนะในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล กีฬานักเรียนกลุ่มโรงเรียนมออีแดง ประจำปีการศึกษา 2517 M Measurable เป้าหมายต้องชัดเจนสามารถวัดผลได้ โดยต้องฝึกทักษะของการเสิร์ฟ รับ ตบ และระบบทีม เพื่อพัฒนาศักยภาพ หากทำสำเร็จจะได้รับรางวัล การสนับสนุน การยอมรับ คำชื่นชม และความภาคภูมิใจแก่นักกีฬา A Achievable เป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องเป็นสิ่งที่สามารถทำได้จริง คือการฝึกซ้อมในช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 18 น.ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ R Relevant เป้าหมายจะต้องมีความสมเหตุสมผล การกำหนดโปรแกรมการฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การสอนจะต้องชัดเจน สั้น ง่าย และตรงจุดหมาย มีการบันทึกความก้าวหน้าของนักกีฬา สะท้อนผลและให้กำลังใจนักกีฬา มีแบบฝึกที่มีความหลากหลาย รวมถึงการวางแผนใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด T Time Bound เป้าหมายที่กำหนดไว้จะต้องอยู่ภายใต้กรอบเวลาที่ชัดเจนและเหมาะสม ซึ่งระยะเวลาในการเตรียมทีม 5-6 เดือน ผลการดำเนินงาน นักกีฬามีทักษะความสามารถด้านกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในระดับความพึงพอใจที่ตั้งไว้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย และค่านิยมที่พึงประสงค์ ปัจจัยความสำเร็จ การนำหลัก SMART Goal มาใช้เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนบ้านตาแท่น ด้านตัวนักกีฬา นักกีฬาเป็นปัจจัยที่สำคัญ เพราะเมื่อนักกีฬามีเป้าหมายเดียวกันจะทำให้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ด้านบุคลากรและเพื่อนร่วมงาน เกิดจากการได้รับโอกาส การสนับสนุนและให้กำลังใจ จากผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านตาแท่นในการพัฒนานักเรียน ด้านผู้ปกครอง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองนักเรียนที่ส่งนักเรียนเข้าร่วมฝึกซ้อมในเวลาหลังเลิกเรียน บทเรียนที่ได้รับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เสมือนว่าสำเร็จแล้วครึ่งทาง การนำหลัก SMART Goal มาใช้ทำให้มีรูปแบบในการพัฒนาที่ชัดเจน และประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงาน การพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลสู่ความสำเร็จด้วยหลัก SMART Goal ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Page สุขศึกษาและพลศึกษากับครูบิว YouTube และสื่อสังคมออนไลน์อื่น ๆ เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้นำไปใช้และพัฒนานักเรียนต่อไป ข้อเสนอแนะ หลัก SMART Goal สามารถนำไปใช้พัฒนานักกีฬาประเภทอื่น ๆ ได้ เพื่อให้นักกีฬาผู้ฝึกสอนมีการวางแผนการฝึกซ้อมอย่างมีเป้าหมาย และเป็นระบบที่ชัดเจน อีกทั้งหลัก SMART Goal สามารถใช้กับการพัฒนาด้านอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน